สวัสดีค่ะ จะมาบันทึกรายการที่ หนึ่งจุดสอง อัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ เราจะมาคลิกที่ข้อกำหนดระบบนะคะ จากนั้นให้คลิกที่แก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ จะเห็นว่าโปรแกรมจะใส่ค่ามาให้เราแล้วนะคะ เราจะตรวจสอบว่าค่าไหนไม่ตรงกับ Case Study เราจะแก้ไขค่านั้นนะคะ ให้ตรงกับ Case Study นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาท นี่ถูกต้องแล้วนะคะ ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท อันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะคะ อัตราประกันสังคมครึ่งปี ครึ่งปีแรกนะคะ อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก จะเห็นว่านี่เริ่มจากเดือนหนึ่งถึงเดือนหกนะคะ นี่คือครึ่งปีแรก เขาใส่ สามเปอร์เซ็นต์ มาให้ เราจะเปลี่ยนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูครึ่งปีหลังค่ะ ตั้งแต่เดือนเจ็ดนะคะ ถึงเดือนสิบสองนะคะ นี่เป็นครึ่งปีหลัง เราก็จะใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามที่ Case Study ให้มา ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่เราก็ใส่ค่าตามที่ Case Study ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ